อยากไปแคมปิ้งคิดถึงศรีราชาแคมป์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แม่ลูกจอมแค
แม่ลูกจอมแคมป์
ม
วันนี้มีอะไรเอ่ยชิ้นเล็ก
วันนี้มีเป็น
ๆมันคืออะไรช้อนยักษ์
ทัพพีอเนกประสงค์นะคะ
เอาทัพ พีอเนกประสงค์เอาคือเหมาะสำหรับยังไงเอ่ยใส่เป้เดินป่าขึ้นเขาอะไรประมาณนี้เนาะเป็นทั้ง
ใช่แล้ว
จริงๆจะเป็นช้อนก็ได้เนาะเป็นทัพพีแต่ทัพพีไม่ใหญ่มากตักแกงตักอะไรได้ตักข้าวได้นะคะแบบพับได้ด้วยของยี่ห้อ Alocs เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะตัวนี้ทำมาจากอะไรเอ่ย
ทำมาจากอลูมิเนียม
เป็นอลูมิเนียมน้องปัดลองแกะดูซิว่าขนาดเท่าไหร่
นะคะ
นี่ไงมันต้องแกะออกเลยมันต้องแกะออกเลย
แกะไม่ออก
อ่ะโอเค
โอเค
จ้ะ ดูซิประกอบแล้วยังไงดีใช้ยังไง
เมื่อกี้ตอนแรกมันจะอยู่ข้างล่างนี้มันก็เลยพับได้นะคะ
โอเคเราไว้พับได้อย่างนี้ โอเค
แล้วก็
พอเวลาใช้ก็
ดันตัวที่ขึ้นข้างบน
แล้วไงโอเคเลยใช่ไหม
นี่ได้แล้ว
ออมก็จะล็อกอยู่เลยแล้วใช้ยังไงตักอย่างเงี้ย แค่นี้นะคือขนาดของมันใช่ไหมก็โอ้จริงๆก็เป็นช้อนได้นะแล้วเป็นตักข้าวตักอาหารตักอะไรได้เนาะเป็น่ช้อนกลางก็ได้
ใช
พกพาสะดวกฝากไว้กับตัว
ช้อนอเนกประสงค์ถ้าใครสนใจสอบถามได้ที่แอดศรีราชาแคมป์เลยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้
แม่ลูกจอมแคมป์ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊าย